เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษาประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก และคุณอรวรรณเร่งเร็วหัวหน้างานบริหารทั่วไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมพระชะตาหลวง สืบพระชะตาหลวง ทูลพระขวัญแบบล้านนาเชียงใหม่ โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชประธานสงฆ์และพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ข้าราชการทุกภาคส่วนร่วมพิธีในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ณ มณฑลพิธีภายในพระวิหารหลวง พระอุโบสถ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน